และความสามารถนี้เนี่ยเพื่อหลายๆคนยังไม่รู้คือมันสามารถเอามาแก้ทางพวกที่เป็นความสามารถเฮือกสุดท้ายหรือว่าดื้อด้านได้ นี่ก็บอกได้เลยว่าเป็นความสามารถที่ดีเหมือนกัน rate การติดก็สูงด้วย เดือนนี้บอกได้เลยว่าใช้งานดีมากๆแน่นอนนี่ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านแจมร้านค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดมานานกว่า แปด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านแจมร้านค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเจ้าตัวของ Hades จากโคราโบ Record of Ragnarok สามนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเรนเจอร์คู่เก่งคู่กับเจ้าตัวของจินซีเลย แล้วก็ความเก่งกาจเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะอ่อนกว่านิดนึงนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวในฉบับของพรหนึ่งนั่นเอง หรือว่าปลดล็อกพรสวรรค์แล้ว เรามาดูกันซิว่าเจ้าตัวของราชายมโลกฮาเดสเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งพรสวรรค์ที่ผมปลดมาเนี่ยก็คือเมื่อโจมตีปกติเนี่ยหรือว่าระหว่างการต่อสู้เนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ค่าพลังป้องกันกายของเป้าหมายเนี่ยไม่มีผลนั่นเองก็คือลดกันกายของทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเอง ก็กันกายก็ดูตรงไหนก็ดูตรงข้างหลังตรงนี้เลยครับก็จะเป็นพลังป้องกันกายของเขานั่นเองก็ลดลงไปให้เหลือศูนย์นะเท่าที่ผมเข้าใจน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ว่าถามว่ามันได้ใช้ไหมมันไม่น่าจะได้ใช้ เพราะว่าความสามารถนี้เนี่ยมันจะไม่โจมตีทะลุโล่อมตะนั่นเองก็ตามนั้นเลยครับก็เป็นความสามารถที่กำกวงแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีคนนำมาใช้กันนั่นเองสำหรับเจ้าตัวของ Hades อ่ะเรามาดูกันที่ skill damage กันหน่อยละกันว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill ของเขาเนี่ยจะเป็น E C O E O S นั่นเอง ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็ยกเลิกผล buff ของศัตรูสร้างความเสียหาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกๆ วินาที สิบ วินาทีนั่นเอง ซึ่ง damage ตรงนี้เนี่ยจะเป็น damage พิษ damage รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า damage จริงของเขาเนี่ยถ้าเราเอาไปใช้งานในสนาม พี วี พี เนี่ยผมคิดว่า damage มันไม่น่าจะหนักเพราะว่า damage พิษเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็โดนล้างอยู่ดีก็ไม่น่าจะมีผลสักเท่าไหร่ส่วนมากเนี่ยเราจะเน้นเป็น damage โป้งเดียวหายเลยนั่นเอง แต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะค่อยๆตอดไปทีละนิดละกัน ซึ่งข้อดีของ skill แบบนี้เนี่ยเอาไป raid บอสกิลได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะ raid ได้เฉพาะบางตัวก็ตาม แต่ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า raid ได้ดีแน่นอน ส่วนอีกหนึ่ง skill ของเขาเนี่ยจะเป็นสายสัมพันธ์พี่น้องนั่นเอง skill นี้เนี่ยจะเป็นการเรียกโพไซดอนออกมาแล้วก็จะเป็น skill buff นั่นเอง skill นี้จะเป็นการเพิ่มอัตราแม่นยำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสาม วิ แล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสาม วิ แล้วก็เพิ่มค่าพลังโจมตีอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสาม วินาทีนั่นเองซึ่ง skill นี้เนี่ยก็ถือว่าดีเหมือนกันเป็นค่า buff พื้นฐานทั่วไปเลยสำหรับสายว่องไวแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับ skill ตรงนี้ถ้าเราอัปเกรดไปร่าง hyper หรือว่าร่างเก้าดาวเนี่ยความสามารถก็จะเพิ่มมาเป็นเพิ่มแม่นยำทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตี สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ กับเพิ่มค่าพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็จะเพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็ไม่ได้เยอะอะไรเลยส่วนความสามารถเนี่ยก็เหมือนกันเลยครับกับเจ้าตัวของจินซีก็เป็นออกปฏิบัติการลอบสังหารแบบ plus นั่นเอง rate การติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเล่นในโหมด Guild War เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนักส่วนความสามารถเนี่ยก็จะมีต่อต้านหยุดห้า พีชีพสอง แล้วก็ต่อต้านการหลงเสน่ห์นั่นเองซึ่งแนะนำหลักๆก็จะเป็นความสามารถต่อต้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวหรือว่าความสามารถพีชีพนั่นเองซึ่งสองความสามารถนี้เนี่ยดีมากๆแต่ว่าความสามารถต่อต้านการหลงเสน่ห์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเจ้าตัวของ Hades นั่นเองค่าพลังโจมตีเนี่ยตัวนี้ให้มาอยู่ที่สองล้านค่าพลังชีวิตเนี่ยให้มาอยู่ที่หกล้านซึ่งค่าพลังชีวิตเนี่ยเป็นรองเจ้าตัวของจินซีเยอะมากๆห่างกันประมาณล้านเก้าแสนกันเลยบอกได้ว่าเดิมเนี่ยถ้าสมมุติว่าสายไหวพริบมาเทียบกับสายว่องไวเนี่ยปกติสายว่องไวค่าพลังชีวิตมันจะเยอะกว่าแต่ว่ารอบนี้เนี่ยสายไหวพริบเขาให้ค่าพลังชีวิตมาเยอะกว่าสายว่องไวเยอะมากๆก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันจุดยืนเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนไกลนิดนึงก็ยืนจุดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบจุดนั่นเองถือว่าหลบ skill จากจุดยืนได้อยู่แล้วก็ cooldown skill เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ cooldown skill นานมากๆก็คือ skill ที่หนึ่งเนี่ย cooldown อยู่ที่สิบสองวิแล้วก็ skill ที่สองเนี่ย cooldown อยู่ที่สิบห้าวินั่นเองซึ่งผมมองว่ามันนานเกินไปแล้วก็มันไม่ค่อยมีประโยชน์ผมก็เลยจัดเกียร์เก่าเนี่ยอย่างเช่นผ้าคาดเอวของอามิคาดามารุเนี่ยเอามาใส่ให้เจ้าตัวของ Hades นั่นเองเพื่อที่จะลด cooldown skill เนี่ยให้มันเหลือเจ็ดวิใน skill ที่หนึ่งแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยให้มันเหลืออยู่ประมาณอ่า หกเจ็ด วินั่นเองสำหรับ skill ที่สองอ่ะก็จะประมาณนี้เลยส่วนแร่ธาตุเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าในรอบนี้ใช้แร่น้อยทุกตัวครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองทดสอบกันเรื่อง damage กันหน่อยละกันว่าตัวนี้เรื่อง damage ของเขาจะหนักหน่วงหรือเปล่าด่านที่จะมา test กันก็เป็นด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกนั่นเองเรามาดูกันซิว่าเรื่อง damage ของเจ้าตัวของ Hades เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งเกียร์ที่ผมติดให้เนี่ยจะเป็น cooldown สองจุดแล้วก็หลบร้อยต้านร้อยบวกกับอ่าค่าอัปเกรดธาตุอีกหนึ่งจุดนั่นเองอ่ะตัวนี้ปล่อยตัวมาแล้วนี่ไม่ใช่ตัว buff หน้าป้อมด้วยบอกได้เลยว่า skill buff เนี่ยอย่างนานเลย damage ซัดเข้าไปทีหนึ่งนี่สามทีสี่ทีอ่าสำหรับสี่ทีเนี่ยบอสก็ตายเลยครับอ่ารวมๆก็ประมาณ damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ บอสก็ร่วงแล้วก็ถือว่า damage แรงใช่ย่อยเลยสำหรับเจ้าตัวของ Hades อ่ะเรามาลอง test กันอีกสักรอบหนึ่งละกันว่าจะเป็นยังไงในร่าง Ultra เนี่ยผมคิดว่ามันก็พอเล่นได้แล้วแหละสำหรับมือใหม่ส่วนเซตเกียร์ฟรีเนี่ยผมแนะนำเป็นอ่าปืน shotgun รองเท้าแล้วก็เกียร์กระเป๋าละกันสำหรับ Ranger ตัวนี้ก็จะเน้นเป็นยืนไกลตี cri แล้วก็บวกกับจ่าย damage ได้โอเคละกัน skill buff เนี่ยของเขาเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ สาม ร้อยห้าสิบ จุด แต่ว่าตั้งแต่ที่ผมใช้มาเนี่ยไม่เห็น skill buff เลยครับ แล้วก็ความเปราะบางเนี่ยสูงมากๆ ส่วน skill damage เนี่ยจะกว้างอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ จุดนั่นเอง ก็ไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่สำหรับ Ranger ตัวนี้ แล้วก็ damage เนี่ยตั้งแต่ตะกี้ก็ไม่ค่อยออกเลยครับ ส่วน skill buff ก็ไม่ค่อยเห็นเลยนี่ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเรื่องของ damage ก็ถือว่าแรงพอสมควรเหมือนกันสำหรับ damage พิษนะอ่าเราลอง test กันในเรื่องของการข้ามของระยะ skill กันหน่อยละกันว่าจะมีการข้ามหรือเปล่า เรามาดูกันที่ด่าน สี่ร้อยเจ็ด ละกัน มาลอง test กันที่ด่านนี้ว่าความกว้างของ skill เนี่ยมันจะมีการข้ามหรือเปล่า หรือว่าจะเดิมๆเลยก็คือ สามร้อยสามสิบ จุดนั่นเองอะเรามาลอง test กันที่ด่านนี้เลยละกัน เรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะใช้ item อมตะ save หน่อยละกัน นี่ damage skill ก็กว้างอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เลยจะเป็นการไล่ระดับจากหน้าไปหลังไม่มีการข้ามกลุ่มหลังแต่อย่างใด ก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยแหละสำหรับ damage skill ตรงนี้ ส่วน skill buff เนี่ยก็คร่าวๆแล้วเอฟเฟกต์ขึ้นหัวเนี่ยช้านิดนึงสำหรับผมนะผมมองว่ามันช้านิดนึงอ่ะก็อาจจะมีการแบบอ่ายื้อนิดหน่อยอ่ะก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้น ก็สำหรับใครที่อยากจะปั้น Ranger ตัวนี้ max เนี่ยก็อย่าลืมดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจแล้วกัน เพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยค่าความเปราะบางเนี่ยมันให้มาสูงมากๆ ถึงแม้ว่าจะใส่เป็นค่าเกียร์พลังชีวิตแล้วก็ตามตัวนี้ก็ไม่ค่อยแบบถึกสักเท่าไหร่อ่ะเรามาดูกันซิว่าในฉบับของร่าง Ultra เนี่ยถ้าไปลอง test กันที่ พี วี พี เนี่ยจะเป็นไง ซึ่งผมจะเอาไปลองเล่นเวอร์ชันหนึ่ง วี เอส สิบ ใน พี วี พี นั่นเอง เรามาดูกันซิว่าจะเป็นไง ซึ่งลีกที่เราอยู่ตอนนี้ก็ลีกเงินสองครับผมอ่ะทีมแรกที่เราเจอเรามาเจอกับไก่ทองแบบนี้ เรามาดูกันซิว่าจะยื้อได้ไหม ตัวนี้เนี่ยข้อเสียหลักๆเลยก็คือตัวมันเนี่ยเปราะบางแล้วก็ตายง่ายสูงมากๆ ซึ่งถ้าไปเทียบกับเจ้าตัวของจินซีเนี่ยตัวของจินซีทั้งๆที่เป็นสายไหวพริบเนี่ยมันแอบยืนถึกกว่าฮาเดสเยอะเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันตรงกันข้ามเลยครับ คือมันเปราะบางสูงมากๆนี่ damage skill เราแทบจะไม่เห็นเลย ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำใส่เกียร์ออก skill สักหนึ่งจุดละกัน เพราะว่าถ้าไม่มีเกียร์ออก skill เลยเนี่ยตัวมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะมันจะตีธรรมดาอย่างเดียวนั่นเอง ซึ่งการตีธรรมดาของเขาเนี่ยถ้าเรามาเล่นกับเจ้าตัวของมูลกับปะเนี่ยมันไม่ติด cri ด้วย คือผมก็งงเหมือนกันว่าตัวนี้ทำไมถึงไม่ติด cri สงสัยเนี่ยน่าจะต้องใส่เกียร์ทาง cri ด้วยถึงมันจะ cri ให้เห็นนั่นเอง ซึ่ง cri มันก็ไม่ได้แรงด้วยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้อ่ะเรามาดูกันอีกสักเกมละกัน เดี๋ยวจะไปสลับไปร่าง hyper แล้วก็มาลอง test กันอีกสักรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไง นี่ก็ปล่อยตัวไปแล้วครับ ก็ประมาณนี้ damage skill เป็น damage พิษนี่ก็แรงพอตัวเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเจอทีมแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าหวานหมูเลยนี่ ก็จะแพ้เพียงแค่ขีปนาวุธเท่านั้นที่เหลือเนี่ยเราก็น่าจะ จี จี แล้วแหละ ตัวนี้เนี่ยข้อเสียก็อยู่ที่ว่ามันไม่มี skill ที่ครอบคลุม ก็ถ้าสมมติว่ามันมี skill พ่วงที่แบบมีฮิวเลือดหรือว่า buff หลบ skill หรือ buff ต้าน skill เข้ามาเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยแต่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แหละผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วแหละสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวของ Hades นี่ก็ประมาณนี้เกมนี้น่าจะแพ้ครับผมเดี๋ยวเรากดยอมแพ้เลยแล้วกัน เอาเป็นว่ารอบนี้มาลอง test กันในเวอร์ชั่นของร่าง hyper แล้วกันว่าความสามารถ ลอบสังหารพัดของเขาเนี่ยจะใช้งานดีหรือเปล่านี่ผมสลับเป็นร่าง hyper แล้วเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับร่าง hyper ของเจ้าตัวของ Hades มา ก็สำหรับ cooldown skill เนี่ยมันก็จะลดลงไปอีกเยอะเลยเรามาดูกันซิว่าจะเหลือกี่วิอ่า cooldown skill ก็เหลืออยู่ที่ skill ที่หนึ่งเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดวิแต่ว่าอีกหนึ่ง skill เนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะผมเห็นแค่ skill เดียวหรือว่ามัน bug อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเรามาดูอีกสักรอบหนึ่งซิอ่ะ bug จริงด้วยก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันโชว์ skill แค่ skill เดียวก็ตามนั้นเลยครับ skill สองหายก็น่าจะเป็น bug ของตัวเกมแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นตัวนี้ buff skill เลยมาเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงสำหรับรอบนี้ทดสอบในเวอร์ชั่นของร่าง hyper ซึ่งความสามารถลอบสังหารเนี่ยติดดีมากๆและความสามารถนี้เนี่ยเพื่อหลายๆคนยังไม่รู้คือมันสามารถเอามาแก้ทางพวกที่เป็นความสามารถเฮือกสุดท้ายหรือว่าดื้อด้านได้นี่ก็บอกได้เลยว่าเป็นความสามารถที่ดีเหมือนกัน rate การติดก็สูงด้วยเดือนนี้บอกได้เลยว่าใช้งานดีมากๆแน่นอนนี่ก็แทบจะไม่ต้องปล่อยตัวไปสู้เลยสำหรับเจ้าตัวของ Hades อ่ะเกมนี้น่าจะหวานหมูเลยครับอ่ะเรียบร้อยเลยสำหรับเกมนี้ ตัวนี้เนี่ยผมให้คะแนนอยู่ที่ห้าคะแนนละกันซึ่งผมให้คะแนนน้อยกว่าเจ้าตัวของ Tesla อีกเพราะว่า Tesla เนี่ยผมเอาไปลองเล่นจริงจังมาเนี่ย Tesla มันใช้งานดีจริงแต่ว่าตัวของ Hades เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอ่อนกว่า Tesla อีกยังไงก็ไม่รู้อ่ะผมเอาไปลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่าขนาดผมใส่เกียร์สุดนะมันยังไม่สุดเลยอ่ะคือเซตเกียร์ที่ผมใส่เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันเป็นเซตเทพเลยคือเอาไปเล่นจริงจังได้เลยแหละสำหรับเซตเกียร์เซตนี้แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือพอไปเล่นจริงจังแล้วเนี่ยไปกับทีมดีๆเนี่ยมันไม่ค่อยยืนได้แล้วก็ damage ของมันเนี่ยไม่หนักเลยมันเป็น damage พิษอะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว damage พิษมันใช้งานแทบไม่ได้เลยครับถ้ามันเจอทีมที่มี skill ล้าง buff แบบนี้ยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วสำหรับความสามารถตรงนี้นี่ถ้าเป็นเจ้าตัวของจินซีนะทีมแบบนี้น่าน่าจะเละเป็นโจ๊กแล้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นฮาเดสก็ยังว่าแหละครับแพ้เลยสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับเจ้าตัวของ Hades สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ละกันส่วนใครที่อัปเกรดเรนเจอร์ตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max หรือว่าอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ว่าใช้งานเป็นยังไงและที่สำคัญเลยใครที่ยังอยากจะได้เรนเจอร์ในรอบนี้แล้วก็ยังอยากจะได้เกียร์อยู่เนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจทำมันค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าแปดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ